สวัสดีครับผมอยู่กับผม doochepool นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารล่าสุดนะครับผมเนื่องจากตอนนี้ ได้มี Sneak Peek มาสักทีนะฮะหลังจากที่เงียบหายไปนานแรมเดือนนะครับผมยังไม่ถึงแรมปีเนาะก็คือเขาก็บอกว่าเขากำลังอัปเดตกิลตอนนี้ แล้วก็ส่งสปอย GUI ใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูตรงนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามแต่ไม่อยากจะคิดสภาพถ้าเขาเปลี่ยน GUI ใหม่อีกแล้ว แสดงว่า เขาจะต้อง เสียเวลาปิดอัปเดตอีกนานแน่นอน แล้วปัญหาที่ตามมาก็คือกลัวปัญหาเรื่องบั๊กนะครับ อย่างตอนนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าผมอาจจะมาเล่นไม่ทัน แต่ว่าผมเคยมาเล่นช่วงที่อัปเดตคุรุมิเข้ามา แล้วเขาก็เป็นช่วงที่เปลี่ยน GUI อะไรใหม่ เยอะมากๆ มันก็ตามมาด้วยปัญหาก็คือบั๊กแล้วก็การเข้าเกมช้า จากนั้นเนี่ย มันก็เป็นปัญหาเนี้ยมานานเรื่อยๆ ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีก็อาจจะบอกว่ามีการแก้ให้มันไวขึ้นบ้าง แต่สุดท้ายมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดี แถมยังมีอาการของ บั๊กนั่นๆนี่ๆร่วมกันอีก แต่ว่า เขาก็อาจจะแก้ไขมันได้แล้วแหละ เนาะเพราะว่ายังไงเราก็ เห็นมาแล้วแหละ เออเขาก็ช่วยกันแหละ อาจจะช้านิดนึง แต่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง ซึ่งในอัปเดต ที่จะมาเนี่ยก็คงเป็นกิลแน่นอน เพราะว่ามีสปอยมาละ ก็คือเป็นกิลแล้วก็มี Quality of Life ใหม่เป็น Auto Feed นะครับผม หรือก็คือให้อาหาร auto ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกดให้อาหารเองแล้ว ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าลืมกดซื้ออาหารกดให้อาหารนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับ ตัวของอัปเดตมีแค่นี้จริงๆครับผม นี่แหละระยะเวลา 1 ปีเอ้ยหนึ่งไม่ใช่ขออภัยผม 1 เดือนกว่าๆเกือบเดือนกับสัปดาห์ก็มีแค่นี้ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าทำไมมันนานจัง ก็ผมก็คิดเหมือนกันนะผม แต่ว่าจากประสบการณ์ที่มีผู้เล่นเก่าๆเคยมาบอกผมว่า 3 เดือนก็เคยมาแล้ว 1 ปีก็เคยมาแล้ว เพราะฉะนั้น แค่ 1 เดือนกว่าๆคงไม่ใช่ เรื่องใหม่สำหรับพวกเขา งั้นก็ทำได้แค่รอต่อไปผมทุกคน หาแมปใหม่เล่นรอนะครับ โอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้มีสาระอะไรมาก แต่ก็อยากมาอัปเดตข่าวสารให้กับคนดูได้รับรู้ร่วมกันนะผมเพราะบางคนอาจจะไม่ได้เข้าดิสหลักของเกมเนาะวิธีการเข้าดิสหลักของเกมก็เขามีลิงก์ดิสอยู่แปะที่หน้าเกมนะ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าเพราะตอนนั้นผมก็เข้าลิงก์ดิสจากตรงนั้นแหละนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม